เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ๋วิ่งนะครับ หายห่างหายกันไปนานเลย เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง เอ๊ะ เดี๋ยวใคร ใครเชิญมา แป๊บนึงเพื่อน เราขอทำอันนี้ก่อน เราขอไปเกรียนคนใน Arena Breakout ก่อน นี่ไงปืนพก ปืนพกเหมือนเดิม นี่ไง โคตรเกรียนไป เราไปเกรียนกันเลยดีกว่า ดูดิว่าจะมีใครติดกับเราบ้าง ผมจะทิ้งกระเป๋าไว้นะครับ แล้วก็รอดูว่ามีใครมาเปิดกระเป๋าไหม โอเคมา จะเป็นยังไงไปรับชมเลยครับ มาปิดจัดอันดับก่อน ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวจะไปกระทบต่อไอ้คนที่เขาเล่นจัดอันดับไม่เท่าจริงจังไง เราไปเกรียนไง โอเคมา โอเคมา เกิดตรงไหนนี่ เออ โอ้ยเกิดตรงนี้ว่ะ วิ่งยาวๆเลยนั่นน่ะ ด้านซ้ายมือมันมีคนเกิด แต่เราจะไม่ไป <laughs> เราจะไปข้างหน้า ดูหาที่เหมาะเหมาะเหมาะเจาะดูดิว่าจะมีใครวิ่งผ่านไหม เฮ้ยผมเจอแล้วนี่ไงเกาะสี่ด้วย เออทิ้งมันตรงนี้แล้วกัน เอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นตรงนี้โอเค มา ตรงนี้แหละมันต้องมีคนวิ่งผ่านมีเกาะสี่อยู่ด้วย นี่ทิ้งไปเลยนี่ <laughs> มามามาเนียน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 พุ่มไม้นี้ดีกว่า โอเค เออจะมีใครมาเปล่าวะเดี๋ยวหามุมดีๆก่อน เอ่อมุมนี้แหละได้แล้วโอเคมา รอดูยาวๆเลยว่าจะมีใครผ่านมาหรือเปล่า โอ้โหเหลือเชื่อไม่มีใครผ่านมาเลย โอ้โหนั้นเราเปลี่ยนจุดดีกว่า โอเค ไปค่าย อาร์ วี ดีกว่า ถ้าอย่างนั้นนะ เอ่อ มีคนหรือเปล่า โอ้โห ผมนอนรอตั้งนานแล้วเนี่ยไม่มีใครผ่านเลย เหลือจะเชื่อ เอ่อเอ้ย มีคนเดิน มีคนเดิน นั่นน่ะนั่นน่ะ มีคนเดินในรถ ยี่เจอแล้วเหยื่อรายแรกของเรา เฮ้ย เขาอยู่ข้างใน เขาอยู่ข้างใน เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ เราจะทิ้งกระเป๋าไงดีวะ ไม่ต้องทิ้ง ปล่อยให้มันยิงไปเลย นี่แหละ ให้มันค้นไปเลย ทั้งตัว ไหนนะไหนนะเขาเขาน่าจะได้ยินเสียงผมอ่ะเมื่อกี้ ไหนดูดิ ออกมาเปล่าวะ เขาอยู่ไหนวะ เออ เมื่อกี้เดินอยู่ในรถนะ อืม น่าอยู่แถวนี้แหละ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอ๋อล่วงล่วงล่วง โอ้โห อยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ในบ้านแน่เลย ชัดเจนยินดีกับผู้โชคดีรายแรกของเราด้วยนะครับ <laughs> ปืนพกเต็มกระเป๋าเพื่อน ค้นกันยาวๆ เออ นี่ไงว่าแล้วอยู่ในบ้าน โอ้โห ชัดเจนเลย เขาเขาได้ยินเสียงผมเดินอยู่ตอนแรกแล้ว แน่นอนเลย เขาน่าอยู่ในนี้นานแล้วมั้ง น่าโผล่ไปนิดเดียวเอง โอ้เพื่อน ดูเขายิงผม แปะ แปะล่วงไปข้างล่าง <laughs> อ๋อเขากำลังค้นของอยู่พอดีเลยเฮ้ย บ้าเอ้ย เต็มกระบาล <laughs> อุ้ย เจาะ เจาะห้าด้วย เจาะห้าเจาะหกวะ เอ็มหกหนึ่งเนี่ย เจาะ เจาะ เจาะหก เออ โอ้โห โดนเจาะหกด้วย หรือเปล่าไม่รู้อันนี้ มา จัดของกันยาวๆ ไปเกียนกันต่อเลย โหยจัดของอย่างนานเลยมาไปเกียนกันต่อดีกว่า <laughs> เดี๋ยวนี้จะมีใครหลงกลเราบ้างหรือเปล่านะ โอเคเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยเกิดเกิดเกิดที่เดิมโอ้โหสวยงามพระรามแปด เฮ้ย งั้นวิ่งยาวๆเลยแล้วกันวิ่งไปค่าย อาร์ วี เลยดีกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเอ airdrop นี้มีของหรือเปล่านะเดี๋ยวค้นค้น airdrop ดูก่อน อุ้ยมีเกาะสามอุ้ยสวยมีเข็มยา ฉีดเลยถ้างั้นน่ะเราฉีดยาเลยแล้วกันแล้วก็เราวิ่งยาวๆเลย <laughs> ค่าย อาร์ วี มันจะมีคนหรือเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเดินมีคนเดิน เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงผมมาแล้วผมมาแล้วเออแตก <laughs> ยินดีด้วยนะครับเอ่อชื่อไทยชัดเจน <laughs> นายจะเอากระเป๋าเราในค้นนานหน่อยนะเพื่อนโอ้โหเสียดายเลยไม่ได้ทิ้งกระเป๋าอ่ะว่าจะดู reaction สักหน่อยโอ้โหดูดิเนี่ยเขาเขาได้ยินเสียงผมตั้งนานแล้วแหละแล้วเขานอนซุ่มอยู่ไงประเด็นน่ะ คือเขานอนซุ่มอยู่ไง เนี่ยแล้วเขาก็ตัดสินใจวิ่งมาวิ่งมายิงเพื่อที่จะเอาปืนพก <laughs> เพื่อแตกยินดีด้วยนะครับผู้โชคดีรายที่สองของเราโอ้โหได้ปืนพกไปเต็มกระเป๋าเลยนะเพื่อน ทิ้งกันนานเลย เฮือโดนยิงตัวอีกแล้ว มามันจะซักแค่ไหนกันวะก็มาดิวะ มา จัดของไปกันต่อเลยดีกว่า ไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> เราจะไปแจกปืนพกให้ครบให้ครบทุกทุกคนเลยแล้วจะลิ้นพันทำไมนี่ โอเคมาจัดของเสร็จแล้วมาเดี๋ยวผมลืมปิดจัดอันดับโอเคมาไปไปรับชมกันเลยครับดูที่รอบนี้จะได้เห็นคนเขาทิ้งทิ้งของทิ้งปืนจากกระเป๋าเราหรือเปล่ามา โอเคมาโอ้โหเกิดที่เดิมอีกแล้วอะไรวะเกิดตรงนี้สามรอบแล้วนี่เนี่ย จะได้ไปเกียนเขาไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้ยมาวิ่งยาวๆเลย ถัง airdrop มีของหรือเปล่าไหนดูซิขอของดีๆหน่อยขอเกาะดีๆหน่อยดิแบบว่าจะได้แจกแบบว่าสมศักดิ์ศรีหน่อยเปิดเมื่อไหร่ก็ชื่นใจทุกครั้งเมื่อเห็นปืนพกโอ้โหได้กระสุนด้วย โอเคมาเดี๋ยวผมวิ่งไปดูฝั่งนู้นหน่อยแล้วกันเฮ้ยเราต้องแถมแถมของด้วยนี่กระดาษชำระเอาไปเลยเพื่อนเราแถมเฮ้ยมีปืนปืนปืน เอ เค นี่อีกแล้วโอ้โหมาเอาไปแจกด้วยได้อย่างนั้นน่ะ <laughs> มันคงจะไม่มีใครวิ่งมานี้หรอกเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราวิ่งไปหาเขาเลยดีกว่าเฮ้ยบอสจะเปิดจุดเราเพื่อนอื้อหัวแตกไปดิหัวแตกไปดิเฮ้ยหยุดหยุดนี่หัวแตกหยุดดิเราจะได้ยิงโดน <laughs> ไอ้เราก็ชอบอาบแดดซะด้วยดินี่ไงเป็นไงเขายิงกันสะเทือนเทือนท่องแล้ว โอ้โหเรานอนนอนตากแดดไงโอ้โหชิวจัดดูดิเออเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนยิงกัน เอ้ยเขายิงกันตรงไหนวะ คุณตายเมื่อกี้แน่เลยอ๋อนั่นไงนั่นไงเขายิงกันอยู่เขายิงกันอยู่โอเค ผมคิดอะไรดีๆออกละผมวิ่งเอากระเป๋าไปทิ้งใส่ใส่ศพดีกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ <laughs> มาเดี๋ยวผมวิ่งเอากระเป๋าไปใส่ในศพนะดูดิแล้วก็นอนรอดูว่าเขาจะมาเก็บศพไหมนะจำอ้าวยาวๆเลยครับเอาปืนพกเราไปใส่ในศพศพคนที่ตายแล้วโอเคมาดูสิว่าจะมีใครมาค้นหรือเปล่าเขาน่าจะมาค้นแหละอุ้ยนั่นไงใช้ปืนสไนด้วย เอส เจ เปล่าวะ น่าจะ เอส เจ แหละ เดี๋ยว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 ใครมาเดินข้างๆวะเร็ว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 ปฏิบัติการเร็วกลับกลับกลับ <laughs> วิ่ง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 รอดูรอดูว่าจะมีใครมาเก็บไหม เอ๊ะเดี๋ยวผมผมเห็นคนอ๋อนั่นไงนั่นไงนี่ไงคนที่ว่ายิงได้แน่นอนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เราเคาะเรียกแล้วกัน <laughs> ยิงเสร็จแล้วเราก็เราหลบไง เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ไอ้เพื่อน คิดดีๆเพื่อนก่อนจะเอากระเป๋าอ่ะเพื่อน <laughs> คนนานหน่อยนะเพื่อน นั่นน่ะเขาเก็บเขาโซยโซยโซยเอาอย่างเดียวเลยเด้อเด้อดูดิดูดิ <laughs> คือถ้าเขาจะเอาปืนพกผมเขาต้องค้นให้หมดแล้วก็ทิ้งไงหรือว่าเขาจะเก็บไปทั้งกระเป๋าแล้วเขาค่อยไปค้นทีหลังไงนั่นไงเขาเก็บอยู่เขาเก็บอยู่เรื่อยๆเลยน่าดูดิใช้เวลานานจัดเลยค้นของอ่ะ <laughs> เก็บไปเลยเพื่อนเก็บไปเลยเก็บไปให้หมดนะไหนอ่ะเขายังไม่เก็บกระเป๋าอีก ไหนวะ เฮ้ยกระเป๋าหายแล้วนั่นไหนไหนเขาเก็บกระเป๋าแล้วเขาเก็บกระเป๋าแล้ว <laughs> ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาย่องตามเขาไปดูว่าเขาจะทิ้งปืนพกตรงไหนนะแล้วผมเดินตามเขาไปเดี๋ยวโอเคให้เขาเก็บของไปยาวๆเลย เป็นไงเพื่อนคนนานเลยทีนี้เออเขายกเขาลุกขึ้นแล้วเขายกขึ้นว่ะเขาลุกขึ้นแล้วเขาลุกขึ้นแล้วไปแล้วไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว <laughs> เดี๋ยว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 ผมต้องตามไปดูผมต้องตามไปดูเขาเดี๋ยวภารกิจล้มเหลวอะไรวะไม่รู้เว้ยเดี๋ยวผมต้องตามไปดูเขา ชิบหายแล้วเขาต้องทิ้งปืนพกผมแน่เลยเดี๋ยวผมตามไปดูเขาหน่อยดีกว่าไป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 ดูไปดูไปดูเขาทิ้งปืนพกไว้ตรงไหนตามไปตามไปตามไป <laughs> ก็สรรหามามาเกียนเขาเนาะ โอ้ยมาเดี๋ยวผมวิ่งไปดูเขา เอ๊ะเขาหายไปไหนแล้ววะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดินอยู่เขาเดินอยู่ นั่นไงนั่นไงมอบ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 เอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมอบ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  อันนั้นเด้จ้าเอ๋เพื่อนมองอะไรเพื่อนมองอะไรเราไม่ได้อยู่งั้นแล้วเพื่อน <laughs> เขาน่าจะทิ้งปืนพกแน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตามติดชีวิตเขาดูสิเขาจะไปไหนต่อเอ้ยเขาวิ่งลงไปข้างล่างแล้ว นั่นนั่นเขาวิ่งไปข้างล่างแล้ว ตาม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  อย่างนี้ต้องตามอย่างนี้ต้องตามตามติดชีวิตนายแบกปืนกระเป๋าปืน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยู่ใกล้ๆหมอบก่อนหมอบก่อนนี่นี่เขาเดินอยู่เขาเดินอยู่ เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเราคานไปหานะเดี๋ยวเดี๋ยวคานอย่าโดนพุ่มไม้นะเว้ยโดนพุ่มไม้นี่เขารู้เลยนะ อ๋อ เขาวิ่งหายไปไหนแล้ววะเนี่ยโอ้เพื่อนเราไม่ได้ดูนายทิ้งปืนพกเลยอะ ตามตามตามอย่างนี้ต้องตามอย่างนี้ต้องตามเดี๋ยวบับยาแก้ปวดก่อนโอเคเดี๋ยววิ่งตามเดี๋ยววิ่งตามเขาน่าจะไปไม่ไกลหรอกแต่ว่าเมื่อกี้เขาได้ปืน เอส เจ นะกระบอกหนึ่งเขาน่าจะอิ่มอยู่แหละไปไปไปตาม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  โอ้โห ผมคาดกับเขาแล้วแน่เลย เขาน่าจะวิ่งออกแล้วแน่เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห หายไปเร็วจังเลยอะเพื่อน นี่ไงศพบอท เฮ้ย หายเร็วเกิน เฮ้ย เดี๋ยว มีคนเดินใกล้ๆ มีคนเดินใกล้ๆ ไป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 เช็คดู ไปเช็คดู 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 ใช่คนหรือเปล่า อ้าว ไหนอะ ไม่เจอ เอ้า เขาไปไหนแล้ววะ โอ้โห คาดเคลื่อนกันแล้ว เขาออกเชือกหรือเปล่าวะ โอ้โห อดเลย อดไปดูว่าเขาทิ้ง ทิ้งของยังไง อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เอ้า เซฟยังไม่ได้เปิด โอ้โห เป็นไปได้ค่าย อาร์ วี ไม่มีคนฟาร์ม โอ้โห นั่นผมก็ฟาร์มยาวๆเลยแล้วกัน <laughs> ขอ ขอค่า ค่าปืนพกคืนหน่อย โอ้โห หลายพันเลยนะน่ะ ซื้อมา สรุปแล้วเขาน่าจะออกไปแล้วเรียบร้อย โอ้โห คาดเคลื่อนกัน โอเค ไม่เป็นไร ถือว่ารอบนี้รอดเฉย อะไรวะเนี่ย รอดเฉยเลย งง งงจัด จะมาแจกปืนพกแต่ว่าดันรอด ก็ภารกิจสำเร็จอะ ได้แจกทั้งกระเป๋าอะ <laughs> โอ้เสียดายเลยไม่ได้ดูเขาว่าเขาเก็บยังไงไง เฮ้ย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าค่อยหาเพื่อน เพื่อนมาทำดีกว่า แบบว่าผมวิ่งไปโดนเขายิงตายแล้วก็ให้เพื่อนผมดูดูดิว่าเขาจะเก็บ เก็บของยังไง <laughs> โอเค เอาละครับ ถ้ารับชมมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย